เราอยู่ในชิงเควียมแกกด หก E ในนั้นมันน่าจะมีเชื่อไหมกูให้กูให้ officer เพิ่มไปวะเออกดให้ไปวะอ่ะ reform ตรงนี้ก่อนทุกคน reform ตรงนี้ก่อน reform ตรงนี้
กด C แล้วไงต่อนะครับ
reform ก็คือแค่ spread ข้างซ้ายข้างขวาครับ spread ข้างซ้ายข้างขวาอ่ะเดี๋ยว target นะทุกคน make ready present สามสองหนึ่งยิงใน barracks มันมีอ่าส่วนใหญ่เน้นแค่ volley กับ charge แต่วันนี้มันแค่ territorial เพราะฉะนั้นก็คือทั้งเกมคุณก็แค่ชาร์จแค่ไปตลอดไม่ต้องทำอะไรมากหรอกแค่ชาร์จ
อ่า
อ่ะยิงกันไปก่อนยิงกันไปก่อนมัน dead center ส่วนใหญ่ที่เล็งตรงกลางเราน่าจะยิงโดนอ่าทุกคนไม่ต้องยิงตรง target ตรงกลางแล้วครับคุณยิงข้างๆข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ส่วนใหญ่เขาให้ยิงกันอ่าด้านหน้าของตัวเองเลยครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ได้แย่ง target กันเอง
เอ่มคุณอาชิระกด
เพราะฉะนั้นทุกคนยิงตรงกลาง
อันนี้ผมต้องเป็นยูนิฟอร์มป่ะหรือไม่ต้องเปลี่ยน
ฮะ
อ่ะ
อะไรนะ
ต้องเป็นยูนิฟอร์มป่ะผมอ่ะ
ไม่ต้องมา
โอเค
จะเปลี่ยนไปทำไมอะ
ป่ะป่ะพัน
ทั้งเกมมันน่าจะเงียบๆขนาดนี้นะเพราะว่าวันนี้ไม่น่าจะต้องห่วงเรื่อง command มากวันนี้แค่เป็นเอ่อ melee ตลอดตามที่ Royal บอกส่วนคุณบุ๊กมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้หายไปไหนครับ
Vive la patrie! Vive la France! Vive l'empereur! Vive la France! Préparez-vous! Vive l'empereur! Vive la patrie!
What your boy?
Chargez!
Oh fuck. Yeah, I think I under rallied man. Sorry.
Vive la France!
เมื่อกี้ใครฮอตไมค์วะ Alright. Yo, was someone hot micing again? อ่ะทุกคนตามมาทุกคนตามมาทุกคนตามมา Why the fuck are you on the roof?
Préparez-vous!
Teleport me there, man. My guys are bored.
Vive la France!
Fuck you.
On va le percer leur flanc!
อ่ะทุกคนเราจะลองพยายามปีนบ้านนั้น ปีนขึ้นไปอยู่ไอ้บอย How the fuck did you even get up there?
Vive la patrie!
And you teleported the whole company?
Vive la France!
He's alive?
Soyez courageux!
Oh my god. อ่ะทุกคนลองพยายามปีนขึ้นไปปีนปีนขึ้นไปหาวิธีปีนขึ้นไปเพียไปเดินตกปะเอ้ย thanks pal. อ่ะทุกคนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยรวมกันรวมกับมันรวมกับมันเลยยิงใส่ทางที่บอยวางไว้ไกลๆสักเกเดินตกนะเว้ยเดินตกนี่สวยทั้งคอมพานีอ่ะ
Vive l'empereur! Écrasez-les! Soyez courageux! Soyez courageux! La victoire est à nous! Vive la patrie! Chargez! Vive l'empereur! Écrasez-les! Préparez-vous! En avant!
ไอ้ปาล์มเชี่ยปาล์มไม่มาว่ะโอเคงั้นกูรอดแล้วเว้ย
À l'attaque!
ปาล์มมึงมิ้วนี่ยังวะ
Vive la France! Vive l'empereur!
Vive la patrie! À l'attaque!
เอ่อ
Ils ne
ฟาร์มแกมิวอยู่นะเว้ย
ฮะ
แกมิวอยู่เว้ย เมื่อกี้แกพูดถึงคุกกี้เหรอวะ ฮะ
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ที่แกพูดเลยอยู่เนี่ยเราไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้พูดเลยเลย
อ๋อโอเค โชคดีมากเลยอะแกมา <laughs> แม่งแม่งป่านนี้แม่งเงียบๆทั้งวันเลย
นะอันเดอร์ลี่หายไปสิบคนเนี่ย
อันเดอร์แวลลี่ชิบหาย
วันนี้หายไปไหนสิบคนเนี่ยงงเลย
หายแม่งแวลลี่สิบคนเว้ยไอ้บุกหายปุ๊บแม่งมาสิบคน
มันบูหายไปไม่มาสิบคนเจอมันแล้ว
เออ
อ๋อไอไอพวกไอพวกเนี่ยมันมันกำลังเล่นเอิ่มเกมอยู่เนี่ยไม่ค่อยอีเวนต์
แต่เลย
ไอไอไอสี่คนนั้นไอโปรตอนไอ ไอโปรตอนไอแทนไม่ใช่ไอมากิโมะ
ไม่ทายมาแทนมา
ก็ดูแทนมาเหรอ
เออ
บุ๊กบุ๊กก็บุ๊กก็อยู่บุ๊กก็เล่นด้วยเอ้างงงงเอ้าแมวงง
อ้าวมันเล่นเกมกันอยู่เหรอวะ
<laughs>
วะ
เอาแมวเลย
ก่อน
บุ๊กเปิดกล้องเลยเพิ่งนะบุ๊กบุ๊กเปิดกล้องเลย
มันเล่นมันมันเล่นเกมกันอยู่เหรอวะ
ผมไม่งงเลยมาเชลรู้ด้วย
อ่ะปานปานปานหยิบแฟกปานหยิบแฟก
มาเชลรู้ด้วย
อ่ะถึงเวลาไปนั่งด่ามันละ มึงไปนั่งด่ามันไป อ้าวเชี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งออกอีก
Vive la patrie! En avant!
What the fuck is red team speak?
Sans peur!
คือคืออาชิอาชิระไอไอบุ๊กบอกว่าไม่วันนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้วันนี้ไม่สำคัญมันมันก็เลย
อ้าวไอ้สัส
Préparez-vous!
โอเคกูต้องไปนั่งหาวิธีด่ามันละ
งงเลย งง งงง
อ๋อมาก็ได้ครับโดนบังคับมาแน่เนี่ย
ใช่ครับคุณโดนบังคับมาครับ
ตอนแรกผมนึกว่าโอ้โหเดี๋ยว internal มัน ไม่มีอะไรสนุกเลยอะ
มันไม่ใช่ internal แม่งมัน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ internal เป็น
มัน territorial
territorial ไม่ใช่ internal เป็นเป็นมันมันเป็นแบบแบบใหม่เป็นเกมใหม่เว้ย easy เกมใหม่บาลาอุบาลาอุ
มันใช้บาแลกเว้ย
อะไร
มาใช้บาลา
บาแลกแม่งสู้กันโคตรเยอะเลยวันเนี้ย
บาลา เกมในบาลา
เออ
เชื่อผมคนควรเออไอเอาไอไอคนอื่นมานี่เชื่อผม
อ๋ออ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปบอกคนอื่นสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปบอกคนอื่น
ทุกคนอย่าหลงครับทุกคน ทุกคนครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลงครับทุกคนครับ
มันฝรั่งเศสเหมือนกันนะไม่รู้ใครเป็นใคร
สปอนชันจี้ จือ วันชัน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไร
ไอ้ปาล์มดูข้างขวาด้วย
มามามาเข้าทาง
โอ้ยนั่น ชาร์จแล้วโดนเลย
โอ้โหครับทุกคนครับดูดูถอยถอยถอยธงถอยธงถอย
ทงดงดง
ธงธงธงถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ตรง ตรงกด S
เกิด เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้อยู่ในวง โอเค ถอยอีกอ่ะ
ออกไปอีกจนกว่าจะมีสปอน
เออเนี่ยแหละ
ได้
โอเคสปอนเข้า
ก่อนเข้าเข้าเข้าไปเข้าไปตรงนี้แล้วก็
ขับเข้าไปขับเข้าไป
ไอ้เหี้ยคุณพูดอะไรกัน
ไม่ใช่ มันต้องไปไหนวะ
เห็นไหมวันนี้มันยิงพวกเดียวกันเองเต็มเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
มันมันมันฝรั่งเศสมันก็หมดเลยอะ
มันดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันมึนอ่ะ มันมันไม่รู้เรื่องอะใครเป็นใครอะไม่รู้
ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
เหมือนกัน
มันดูไม่รู้
มันแรนดอมมาก
ผมผมดูไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้คอมกำลังจะระเบิดครับ
ทุกคนกลับกลับไปเข้าในวงเราเราต้องการเอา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 พอยนี้
ไม่รู้ใครเป็นใครอะยิงสุ่ม
โอ้ยเหี้ย
ว้าว
มันไม่มีใครใส่ cover เลยเนี่ยกูงงเลยเนี่ย
คือวันเนี้ยมันคือลุมมั่วเว้ย traditional คือลุมมั่ว
แป๊บ
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
นึงนะครับ ตอนตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ยทำไมผมอยู่คนเดียว
อยู่ อยู่ในวง
หลงฝูงหมดแล้ว
โปรต้นอยู่ไหนวะโปรต้นอยู่ไหนวะ
เออทุกคนอยู่ไหนกันหมด
หลงฝูงหลง
พีสปอนโปรตันแม่ง
เยี่ยหลงฝูง
โอเคกลับมาแล้ว
นิดหน้าน่ะ
เอาเอาคุณนะผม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 อุตส่าห์เกิดโอ้โห
แกคุณบุ๊คคมแม่นปะ
อ่า
ไม่ได้เปิด
เข้าไม่ได้เนี่ยอยู่บนรถ
หลงฝูงว่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครลงพุงวะ
เขาเข้าไม่ได้
ไว้ก็ครับ
ใครใครลงใครลงพุงบอกบอกมาในวีซีเลยครับ
เอ่อ ไม่ไม่เน็ต เน็ตผมตายแล้ว
คนคนหลงพุงบอก
โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีผม
หลงฝูงจนตาย
ผมเสด็จไปแล้ว ดีครับ
เดี๋ยวแล้วไปคุณบุ๊ค
เสด็จ เสด็จเหรอ
สวัสดีครับทุกคนขอให้โชคดี
เสด็จเหรอ
อะไรนะ
เสด็จเหรอ
ขอให้โชคดีครับทุกคน
อยากแปลกต้องแตกต่างว่ะ
ไม่ดีแล้วครับ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
แต่แตกต่าง
ฮะ
<laughs> อยากแปลกต้องแตกต่าง
โอ้ my god
บ๊อบบ๊อบอัพทุกคนครับบ๊อบอัพตรงผมทุกคนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ
อ้าวลดตกลงมาเหลือสิบสองคนละ
เอ้าสองคนโอ้โห
แค่นี้ก็ได้แล้ว
จะ
แค่นี้
หลงฝูง
แค่นี้แค่นี้ก็
คนอยู่ไหนวะ อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะหลงฝูง
อยู่ไหน เอ้าเขาอยู่ไหนวะ
นี่เออ teleport เอา
เออ
teleport นะครับ
อ่าเออทุกคนกลับมาที่ธงนี้ทุกคน
teleport on โอเคเอ้ยเจอปาล์มเจอปาล์มเจอปาล์ม
กลับมาที่ธงนี้
เจอปาล์ม
โอเคโอเคเห็นเห็นแล้วเห็น
แล้วปาล์มก็หายไปอีกแล้ว
ยังอยู่ในวงอยู่ในวงทุกคนแบบแบบมาตรงธงแต่อยู่ในวงอ่ะโอเคเข้าใจครับ กลับกลับมาอยู่ในวง
มาตรงทง
นั่นคืออะไรแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยแล้วระวัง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 ด้านด้านซ้ายครับธงครับ
แลมโบ
เฮ้ยกลับไปในวงกลับไปในวงเอ้าเอ้าถอยเหรอทุกคนถอยเอ้า
เอ้ย วงเราบ้างอะ
ทำไมมันถอยกันอ่ะเอ้ากูงง
วงเรา แลมโบแลมโบแลม
เกิดอะไรขึ้นนี่มันนี่มันอะไรเนี่ย
แม่งหลงฝูง
นี่มัน
กูไม่ได้
ไอ้นี่ศัตนี่ศัตรูนี่ศัตรูนี่ศัตรู
คืออะไรเนี่ย
โดนโถ
นี่นี่มัน
นี่ศัตรูนี่ศัตรู
ผมงงว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ฮีโดนล็อก โดนแซนด์วิช
อันนี้เกม
โดน
งงว่า เล่นไงวะเนี่ย
ยี่ยี่ธงตกนั่นไงเรียบร้อยธง
อันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเกม เกมอะไร
เหมือนว่าธงจะโดนเออไม่โดนเอ้ยธงธงละ
บอลได้ยัง
ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีถ้ำอะครับ
ธง ธงถอยเฮียธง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 ระโดน
ถอยตรงไหนถอยตรงไหนถอยทำไมกูงง มันนี้อยู่ได้
คุณปรางครับข้างล่างข้างล่างตรงที่เหมือนมันจะเป็นถ้ำหรือเปล่าครับถ้าไม่ผิด
อ๋อโอเค
ใช่ข้างในเป็นถ้ำ
เรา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 จะเป็นมนุษย์ถ้ำเหรอ
มันมันจะมีถ้ำ มันจะมีถ้ำ
อัพดาว
ไม่นะ
<laughs> พูดเป็นวอร์ดโฮเดียว
เราเราจะ return to มนุษย์ถ้ำเหรอ
เป็น boy holding a flag
เราเราจะ return to monkey ไม่ได้
ธงมันเหมือนกัน อะ ธงมันใกล้เคียงกันมากเลย
เดี๋ยวธงข้างขวานั่นเพื่อนเราปะวะ
อืม
ใช่ธงปัสเซียเดไม่ใกล้เคียง
เฮ้ยด้านขวาแปลกๆอ่ะ
เกมนี้เกมอะไรเนี่ย กำลังงงอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ทุกคนหาย
ไม่อยากแตก
ทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนทุกคน
เอ้า คุณปาล์มหายไปไหนอะ
อ้าวหายไปไหนวะ
คุณปาล์มหายไปไหน
อยู่ที่ธง
ทุกคนทุกคนกลับมาที่ธงนี้ทุกคนกลับมาที่ธงนี้ทุกคนกลับมาที่ธง
อ๋อ ธง
ธงสีฟ้าที่ธงสีฟ้า
มีมันเป็นสีฟ้ามีหลายอันนะครับ
ไอ้สีฟ้าที่มีมีไอไอไอเครื่องดนตรีเรียกว่าอะไรเนี่ย Google Google ภาษาไทยคืออะไร
แต่ไง เรียกแต่ไง
บัก
แต่
ปีมันคือปีสัก
ไอ้
ถอยมาหน่อยถอยมาถอยมาถอยมาถอยถอยลงเหมืองถอยลงเหมือง
มาเออเออนั่นไง
ถอยลงเหมืองลงเหมืองลงเหมือง ลงเหมือง
ลองเข้าถ้ำเข้าถ้ำเลยก็ได้
มนุษย์ถ้ำ return to มนุษย์ถ้ำเลย
อ้าว
เออเกิดไม่ได้เกิดไม่ได้
ต้อง เป็น to monkey
เออ
ไปไปช้าช้าช้าไปทางทิศเอิ่มทิศ
ถ้ำเลยมนุษย์ถ้ำเลย
south west south west south west south west
มนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำ
ตะเวทตะเวทตะเวท
ไม่ใช่ไม่ใช่ south west เอิ่มเอิ่มอะไรนะสองร้อยสองร้อยสิบ
สเวทไหม
ทิศทิศสองร้อยสิบอ่ะ
เซเวสเซเวสเซเวส
ไปไป
สเวทไหมล่ะตะเวท
มนุษย์ถ้ำ
ตะเวท
กระโดดลงไปเลย
ลงถ้ำเลยลงถ้ำ
กลับมากระโดดลงกระโดดลงไปเลย
กูกูไม่สน
ถ้ำเลย
ลงไปลงไปที่เคปแมน
แล้วกูโดด
ลงลงถ้ำลงถ้ำ
ลงถ้ำลงถ้ำลงถ้ำ
เข้าถ้ำ
เฮ้ยผมผมแล้วแล้วกัน
ลงถ้ำ ตู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้
แล้วกัน คนป่า
เข้าถ้ำเข้าถ้ำเข้า
ตุ้ม
มนุษย์ถ้ำเฮ้ยมีมีมีแอะ
เยอะ แอะ
โอ้มันมัน
เฮ้ยตัวยึดตัวยึด
ชิบหายแล้ว นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้าอ๋อคนคนที่คนถือธงอ่ะแล้วเหรอ
นั่นไงเรียบร้อย ธงโดนเล่น
งง
ไม่น่าเลย
ธงโดนเลย โอ้มันมาไอเดียใครมนุษย์ถ้ำ
งง
มันดูทำไอเดียใคร
ไม่ใช่
เออ
เออนั่นดิ
ตอนแรกมีคนแค่คนเดียวนะมายิงผมแล้วมันก็มาเต็มเลย
ไอเดียใคร
แฟกแฟกกาตายแฟกกาแฟกกาตายหาหมดแล้วไง
กับดัก กับดัก แฟไม่มีแฟกมี flag bearer แล้วไม่มี flag guard
ทุกคนอยู่ที่ธงทุกคนอยู่ที่ธงนี้แบบแบบแบบอยู่กันเป็นกลุ่มอยู่กันเป็นกลุ่มอะ
ถือธงถือธง
อยู่กันเป็นกลุ่มอะ
ผมผมผมนี่สองธงอ่ะ
เอาเชี่ยทำทำไมทำไมพวกคุณอยู่ข้างบนบนหัวผมอ่ะ
เราจะทนพวกเราแบบแบบแบบคนนั้นนี่พวกเรา
ฮะ
ทุกคนทุกคนตามผมมา
เอาเอาธงใครมาอีกแล้ว
ใครใครก็ได้ช่วยด้วยผม
คนทุกคนตามมา
noclip ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
เขาก็ตาย
พี่หยิบธงใครวะเนี่ย
reset เด
ตอนแรก
ผม
แล้ว
ผมหยิบธง
noclip อ่ะ
เราอยู่กับใคร
ผม noclip
เกี่ยวเลยนะ
เมื่อกี้ไอ้ปามันไปหยิบธงใครมาวะ
ฮะจริง
ถ้าขี้เกียจเดินก็ให้ธงเดินไปก่อนแล้วเราค่อย
เลย
ธงแดงนี่ก็ธงของใครอะครับ
เลย
ไม่รู้
ของกัดกัดกัด
เพื่อนครับ
อ๋อ
ให้ให้ธงเดินไปก่อนแล้วเราค่อยเกิด
ทุก ทุกคนอยู่กันเป็นกลุ่ม
พอใกล้ถึง
ทำไมมีคนลอยจากฟ้าแล้ว
นะทุกคนทุกคนอยู่กันเป็นกลุ่มนะ
<laughs> บัตรไอรอน
มีคนลอยมาจากฟ้าว่ะ
ลัชหมดค่อยเกิด
อยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่ม
ดูข้างขวาดิดูข้างขวาดิมีคนลอยลงมาจากฟ้า
เอสเลือดสองเอฟเซเตอร์
เออเออคนลอยมา
เอฟเลือดสอง
คนลอยลงมา
นี่นี่มันนี่มันมันไปตรง
เฮ้ยธงบุกไปเลย
เราเราธง
ไปไปไปต้อง
เดี๋ยว
ฟ้าเรา
ไปต้องเอิ่
เดี๋ยวคนคน
เราล้อ
มสอง
คนคนอื่นก็จะตามนะครับ
ธงฟ้า
สองสอง
เออบุก
บุก
ธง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 นำหน้าธง
ต้องนำชาร์จต้องนำชาร์จผมนำชาร์จนำชาร์จเลยนำชาร์จไปเลย
ต้องมาที่ฟอร์ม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  ที่ฟอร์มที่ฟอร์มที่ฟอร์ม ที่ฟอร์ม
เล่นแบบไม่มี
คนอยู่ไหนวะเอ้า
อืม เอาธงหายเอาอยู่นี่โอเค
กูงง เอ้า อ้าวอยู่ตรงนี้ก็ได้
เล่นแบบไม่มี formation
แบบแบบต้องต้องแบบยิงแบบว่าดีครับทุกคนถ้าจะเอามอเราก็ต้องเอา
ต้องไปยึดถ้ำอะครับ
เราใช้ใช้ไปเลยเราเรามีเราใช้
มีรัชมีรัชใช้ให้เป็นประโยชน์ ใช้รัช
วิ่งเข้าไปแล้วก็โดนยิงตายเยี่ยมจริง
วิ่ง ยิงมาก่อนนัดหนึ่งเสร็จแล้วก็
นะครับ
อ๋อ
เออ เสร็จแล้วก็เกิดใหม่
ผมเกิด ผมเกิดที่ธงแล้วผมก็โดนยิงเลยอ่ะอ๋อ
เราพยายามไปยึดถ้ำกันดีกว่าครับ
เอาเอาเกิดไม่ได้
ยึดยึดถ้ำเหรอยึดถ้ำเหรอ
ผม
ยึดถ้ำเหรอ
ผมตกแมปตายใครก็ได้ช่วยด้วย
เอาเปล่าครับ
บั๊กตัวหนังสือซ้อนเกิดไม่ได้
ใครวะ ใครตกแบบตายวะ
อ๋อเปล่าครับเออมันมันต้องรอเวลามันต้องรอเวลา
ไม่คือมันขึ้นปุ่ม spawn แต่กดแล้วไม่
อ่าใช่ใช่ใช่เออ
reform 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 ยึดแถวนี้ทุกคน
spacebar ก็
reform ตรงผม reform reform
ตัวหนังสือซ้อนเนี่ย
ตั้งแถวตั้งแถว
ทุกคน reform หนึ่งหมด นั่น
reform อ่า ไม่ไม่รู้ยิงธงธงสีฟ้าธงสีฟ้าตรงตรงตรงหน้าเรายิง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างลีด ลีดลีดออนไลน์
ธงสีฟ้า ตั้งแถว
รีดแรนดอมมาก
คนหายไปหมดเนี่ย
ลีดอะไรโอ้คาสปอร์ต
คนหายไปไหนเนี่ยทุกคนหายไปไหนเนี่ย
มึงหลงเหรอวะ
คุณ คุณแพนสตาร์เหลือเลือดแค่นิด
เขาหลง
เดี๋ยว
เดียวคือ
ฝูงก็
อ๋อ
เมื่อกี้ใครตกทะใครตกใครตกใครตกลงตาย พิงมาหน่อย
ตกแบบ
ใครตกโลกตายพิงมาหน่อย
มาสามสองหนึ่งยิง
รู้ละ
ไม่ไม่มีใครเหลือแล้ว
รู้ละทำไมคนหายครูดาว
ไอ้เหี้ยยิงคนเดียว
ครูดาวเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟลก
ถอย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 
คนหายหมดเพราะครูดาวเกิดนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
รอธงวิ่งเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเกิด
รอส่งวิ่งเสร็จ
รอธงวิ่งเสร็จ
ทอยผมรู้สึกว่าเกมปืนนี้มันแม่นมากอะแม่นกว่าแม่นแม่นแม่นกว่าแมปอื่น
ทรมานชิบหาย แม่นกว่าแบบเก่า
ใช่ด้วย ฮะเสียงใครวะ
ฮะ
มีเสียงเย่บิช
เสียงเสียงใครนะ
เสียงใครว่าเย่บิช
เสียงใครวะ เสียงใครวะ
what the เสียงใครว่าอ้าวแปลกหาย
ฟอง
เออโอเค
ที่มันเกมเลยเนี่ย
เอ๊ะรอ
นี่มันนี่มันเกลติดมา
รอรอแฟก
เกิดมาก็ตายเกิดมา
รอแฟกหนีรอดก่อน
เฮ้ยมึงมึง
ก็ตาย
ค่อยเกิด
ตะโกนด่ากันเลยเว้ยมึงตะโกนด่ากันเลยเว้ยแม่งแม่งสิ่งเดียวที่แม่งทำให้เกมนี้สนุกเว้ย
แย่บิชเออด่าไว้
มึงตะโกนด่ากันเองอ่ะ
ถ้าด่าทำให้สนุกขึ้น
เออ
ทุกคนทุกคนเปิดมาทุกคนเปิดมานี่เปิดมาเปิดมา
สิ่งเดียวที่ทำให้เกมนี้สนุกขึ้นเว้ยเกมโหมดนี้แม่งโคตรน่าเบื่อเลย
ก็คือการด่า
ทุกคนครับเออคนคนคนต้องอย่าอย่าตายมากครับเกมนี้อีรีสปอน
เออ
นี่
นานที่หายเลย
นี่ไงแค่นี้เอง
มามาตรง
รอ รอถึง
ทำทำทำโบนัสไลน์
รอถึงสถานที่ค่อย
ก็เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายแล้ว
มึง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 ยึดภูเขากันยึดภูเขากันแม่งให้พวกแม่งให้พวกอื่นไปยึดยึดถ้ำ
บอกแล้ว รอรอแฟกวิ่งให้ถึงก่อนแล้วแล้วค่อยเกิดไม่งั้นก็ตาย
ตายหมู เอาไอ้ปาล์มหายไปไหนวะ
ฮะก็เออไม่
เหมือนว่าเราจะโดนอ้อมนั่นไง
โอ้
เหมือนว่าไอ้ปาล์มมันหายไปนะ
โอ้ถอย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 
เกิดไม่ได้
เออคุณคุณคุณปามือไหนอะผมหาคุณหาคุณปาไม่เจอ
รอ รอธงรอธงถึงเลย รอธงหยุดวิ่งค่อยเกิด วิธีที่ง่ายที่สุดไม่ต้องวิ่งเอง ไม่เกิด
จะรู้สิ ไหนวะพวกขึ้นยังไง ทำอะไรกันต่อครับคุณอาชิระกูไม่ดูแล้วไม่มีคนเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่มีคนเลย
ใช่เรามีอยู่สองคน
ไอ้คนเออเออตบหลังภูเขาหลบหลังภูเขาหลบ เขา
เฮ้ย
ต้องทำให้
มามา
แจกอะไรวะ
ธงนำเหมือนในหนังมาครับ
มาอยู่ใต้เขานี่นี่อยู่ใต้เขานี่อยู่ใต้เขา
เอาธงนำไปเลยธงนำไปเลยเหมือนใน
เอา
เออ
หนังเลย
เขาเออเออหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนหยุดยิงมาอยู่มาอยู่ใต้เขามามาหลบหลังเขา
ธงนำอยากรู้ว่าทุกคนจะวิ่งตามไหมถ้าทุกคนวิ่งตามก็ได้ผล
โผล่ไปแค่ปืนก็ได้นะ
เออโอเค
โหมันยืนบัง ไม่เป็นไรยิงไปทั้ง
มา มามาคือทุกคนหยุดหยุดยิงก่อนหยุดหยุดหยุดยิงก่อนมาหลบหลังเขาดิ หยุดยิงหยุดยิง
rush เข้าไปเลย
หลบหลังเขาเราเข้าไปเลยเหรอ
ยิงไม่โดนหรอกคนนี้
เลยไปเลยไปเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลย
ยิงไม่โดนหรอกมึงยิงได้แต่ภูเขาเว้ย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มันก็จะทำวอลลี่
เออ
แต่ไม่ได้แหละ
มึงมีสิบสองคนมึงจะทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำ
รู้สึกเหมือนเป็น sharpshooter
ใช่
ดาวเออเอา
แก
เหมือนเป็น
ไรเฟิล
ต้องแกต้องทำตัว
sharpshooter เลยตอนนี้
อาชิระแวร์แวร์ไรเฟิล
แกแกต้องแอบซ่อนเว้ย
หก E light infantry ควรจะมี light light musket แบบคุณ มาฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ยิงที่ธงปรัสเซีย
ฟอร์มกระจายกระจายมั่วเลยกระจายเลยกระจายตรงเนี้ย
ยิงยิงธงปรัสเซียเลยยิงสามสองหนึ่ง
ถ้ามึงเป็น light infantry จริงๆมึงไม่ต้องนั่นหรอกเว้ย
อ่ะขึ้นมาขึ้นขึ้นมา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 
ฮะบอกบอกขึ้นมาแต่คุณเดินลงล่างเนี่ยนะ
เออ
ก็คือขึ้นมาข้างหน้าไงฮัลโหล
อ๋อ
อ่ะขึ้นมาหน่อยใช่ ใช่ใช่ตอนนี้ ตรงนี้ใช่มามา
เป็นคนไม่ฟังคำสั่ง
อ่ะกูตาย กู
เป็นคนไม่ฟังคำสั่งยังไง
ทำไงทำไงต่อครับคุณ
เป็นอย่างนี้
หลงฝูง
ทำไงต่อครับ
มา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 ตามตามมาต่อตามมาต่อตามมาต่อ
ทำไมบอลลักหินมันลื่นยังว่าเดินขึ้นหินไม่ได้ไหลไหลตก
ตามมาต่อตามมาตามมาต่อเราจะขึ้นในในตรงนี้ตรงนี้เราจะมาวน
เขารี polish เกินไป
วน มาเราจะเราจะแฟงไอ้ธงปรัสเซียนี่ก็หยุดยิงครับทุกคนหยุดหยุดยิง
รัสเซียเหรอ แต่ก็เห็นฝรั่งเศสด้วยกันหมด
มามา เออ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 
ธงตามไม่ทันครับ
มาฟอร์รีฟอร์มรีฟอร์มรีฟอร์มนี้สามสองหนึ่งยิง คนตรงนี้เออ
หลงฝูงอีกแล้ว
คุณมีคนเดินเนี่ยมีคนยืนเนี่ยสองคนนะ
ถอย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  คุณยิงถอยคุณถอยเลย
คนมึงวะ คนต้องหายไปไหนมึงวะ
ไม่อย่ายิงผมยิงยิงแฟกไปอย่ายิงอย่าอย่าอย่ายิงผม
คนหายไปไหนไม่รู้
เจอตัวละกำลัง
โอเค เฮ้ยผู้หญิงเฮ้ยนี่มันนี่มันผู้นี่มันคนไทยเนี่ยนะนี่มันหกอีไม่ใช่เหรอ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่อยู่ผมอีเจ็ดน่ะเจ็ดเจ็ด
ใคร ใคร
ไอเจ็ดซ่าซ่าจีจีเจ็ดซ่าคุณรู้จักคุณคุณ
อยู่ไหน
คุณรู้จักเจ็ดเหรอ
เจส เจสซ่านี่ใครอะครับ
คนที่อยู่เอ่อ สิบห้ายี่
อ่ะอยู่ดีปิง
ยี่สิบห้าอี
ขอไป reset กันเดี๋ยวค่อยเกิด
มาขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้มามามาเล็ง reform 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 มันก็ยิงเลย
ไอ้มาแชล
ตรงปรัสเซียตรงปรัสเซีย
ไอ้มาแชลมาดิ
มันก็ยิงเลย
เรียกก็
ตั้งแถว
ใครตะโกนว่ามาแชร์วะ
อีนี่ก็หลงฝูงอย่างเดียวเลย
หลงโอ้โหพูดพูดพูดเป็นบัวเลยคุณ
เอ็นที่ก่อน
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปยิง
หลงฝูงหมดเลยอะ
ไปยิงไป
I have a high ground oh my god
ยิงไปเรื่อยๆ แล้วก็ตายไปเรื่อยๆ
have we have the high ground เวลา reload ลงมาลงมาหลัง
เออ
แล้ว
ยิงไม่
ผมเวลา
ก็เกิดใหม่เรื่อย
โดนเลย
เวลาเวลา reload ลงมาเวลาเวลา reload ลงมา
วงจรของชีวิตว่ายิงไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆวงจรชีวิต
เวลา reload ลงมาลงมา
คนฉลาดมาก เราควรทำอะไรดีครับ
วิธีนี้น่าจะดีกว่าไหม
เกมนี้น่าน่าจะมีม้าให้นะครับจะดีมากเลย
ไม่มีเกมมีม้าครับ
เออมัน
ม้ามันโกงครับ
มันมันระวัง มันมัน
เปลี่ยนเปลี่ยนเขาพูดถึงอะไร
มันจะเสยเข้าหัวเลย
โอ้ถึงใครวะพูดถึงใคร
มันกดมาเข้าหัวแล้วแน่อย่างเงี้ย
เฮ้ยตามมาตามผมมาละ
มัน
พวก
เอออีกสิบ
อยู่สูง
เรา
สองคนละ
มีคำถามครับ
เอ้มานี้ทุกคนเออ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 
คุณอ้อม
คำถามอะไรคำถามอะไร
ผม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 มาทำอะไร
มานี้ทุกคนกลับมากลับ
เราเราต้องใช้
ผมมาตายใช่ไหม
มากลับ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 มา
มุมเสยไหมมุม
โอ้ไม่
อะ
ใช้มุมเสยให้เป็นประโยชน์นี่ไงกลาง
คำถามอะไรนะ
อาคุณอาชิระครับเมื่อ
กระบาลเลย
กลับมา
ไหร่เกมนี้จะมีกองทัพเรือครับ
เชี่ยโดน
มามา reform reform
หรอในนี้ไม่น่าจะมีหรอก
เอาเมนอวอ
มากลับมากลับ
วันนี้ไม่มีทาง
ลมาครับ
มากลับมา
เราโดนแฟงเราโดน
ที่เป็นไปได้
reform reform นี่
ไปก่อน
reform นี่ reform นี่ reform นี่ เออก็ยิงไป
ถ้าทำเดี๋ยวแม่งเรืออยู่ในแถวจะรอเลย
ถอยได้อยากตายก็
ขอโล่หน่อยครับขอเป็นโล่หน่อย
อ่าชาร์จไปชาร์จชาร์จไป
มึงมึงมึงดูสภาพของตัวเองด้วย
โอ้ยเหี้ย โอ้ my god
ไทยชนะ
ไทยชนะไทยชนะ
เออไทยชนะ
ไม่ชนะ
ไทยชนะ
ครึ่งหลอดไปให้ทุกคน
โอ้ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้อีกแล้วโอ้โหผู้หญิงคนนี้ต้องมา
โอ้ ยบัตรเสียแล้ว
ตลอด เออปรัสเซียต้องมายึดธงเราตลอดเลย
ทำไมมันไม่ได้
โอ้
พอได้
ยูนิฟอร์มมาไอ้ผู้หญิงที่ถือธง
ไม่ครับ
เด็ก
ผม
เออ
ไปเริ่มรัสเซียมันไม่ได้มันมันไม่ใส่
มีคำถามครับ
ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์ม
ยูนิฟอร์มอ่ะ
เออดูดิ
ทำไม
ใส่แต่
ทำไมพวกท่าน
ใส่แต่เสื้อกระถุงเท้าอ่ะทุก
เขาเขา spawn killing อ่ะไม่เย่เย่เย่
ทำไม
spawn killing
โอ้โหเกิดปุ๊บไม่มายิงเลยโอ้โห
เกิดว่าวิ่งปั๊บ
ทำไมทุกคนไม่เกิดเป็นสปาวกันน่ะ
ไอ้ดู
เอาเอาโอ้โห เดินไปไหน
แล้วอันเดอร์ได้เยอะมากเลยเนี่ย
เอ้ผมได้รับฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือธงให้โดนด่า
มามายิงยิงทุกคนทุกคน reform reform ผมยิงยิงเจ
เอาดีเอาดีเอาดี
ถือธงให้โดนด่า
ตซ่า ยิงยิงเจตซ่าทุกคนยิง
มันไม่น่าจะแพ้แล้วแหละ
ฆ่าเจเจตซ่า
ซาซายิง
ทุกคนฆ่าเจตซ่าให้ได้คนที่อยู่คนนั้นนะ
เอ๊ะ
มันเจตซ่าไม่ตายวะ
อาเจ็ดซาซา
รัชเลยคุณอ่าคีคามันโนอ่ะ
เจ เออ เรามีคน
น่าจะ
ไปเลยก่อน
ไหมเรามีเรามีคนไหม เรามีคนไหม
เราไม่มี
เรามีคน
ไปอยู่คนเดียว
เฮ้ย
สามสิบสามสิบคนแต่นั้นมีสามสิบคน
กำกำกำ
มาแล้ว
ธงนำเลยคุณโอ้
อ๋อ
รัสเซียแก
ไปแจกเขาโง
กูไม่สน่ละแลมโบ้
ธงนำไปเลยธงนำไปเลยธงนำไปเลยนำไปเลยนำไปเลย
เออเออขึ้นไปขึ้นขึ้นไปเลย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 
นำไปเลยนำไปเลยนำไปเลยนำนำธง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคโอเค
นำไปเลยนำไปเลย
โอเคโอเคโอเค
เย่เย่เย่
เย่
พวกเราชนะแล้วเย่เย่เย่
ชนะชนะมากเลยเนี่ยชนะมากเลยเนี่ย
หิน หินก็ลื่นเลยทำไมบาลาหินลื่นยัง
ขึ้นมา
หินก็ลื่น
คุณเลครับขึ้นหน้าเลยครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็มีซันไลท์เขาขัดแบบ
เอ้ยเอ้ย
เห็น
สะอาด
ซันไลท์
เห็นกูไหม คนเห็นผมไหมเนี่ยเห็นผม
หินอย่างลื่นเลยด้วย
ที่ก็
นั่น
โอ้เปอร์เซ็นต์นะเออใครไปเอาเปอร์เซ็นต์เอาไปเอาธงเปอร์เซ็นต์ดิเอาธงเปอร์เซ็นต์ดิ
แม่ง
ถ้าจะลงลงทาง
เล่นโดยที่ไม่ฟังคำสั่ง
ธงเปอร์เซ็นต์นั้นอ่ะ
เอาลื่น
โอ้ยเพิ่งเกิดแล้วตาย
ที่เล่นโดยที่ไม่ฟังคำสั่งโอ้โหก็โหดโหดมากโหดมาก
เอ้ากูตาย
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
ไปหนีดีกว่าไป
ไปธงนำธงนำชาร์จเลยเว้ยธงนำชาร์จไปเลย
เราหนี
ธงเลยธงไอ้ยธงบุกเลยคุณโก๊ต
น้ำชาร์จ เออ
เอ้ยธงผูกเลยเหมือนหนังเว้ยเหมือนหนังเว้ย
ธงโอ้ธง
เออทงนะ
ไปเลย บุกไปเลย
ธง
น้ำชาร์จ
บุกไปเลย
เมื่อกี้เขาอยู่ในวีซีป่ะเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
อ๋อ
ไปไปแล้วไปแล้วไป
มันน่าจะอยู่เพื่อน
ไม่ได้โดนด่าว่าแจกธง
ไปแล้ว
แจกธง แจกธง
วาย ทำไมทำไมคุณถึงแจกธง
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะได้รัชอีกรอบ
รัดฟรีรัดฟรี
เดี๋ยวจะได้รัชอีกรอบเพราะ
We do
รัชฟรี
we do โทรเล่นโทรเล่นเดอ
ไง Rescue Flag